วิดีโอนี้นะคะมาดูการเปิดตัวลายปักค่ะ ด้วยตัวปุ่ม Open นะคะ เราจะเลือกหาลายปักค่ะ ได้จากตัวปุ่ม Open Design ตัวนี้ค่ะ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะคะ เราก็เลือกลายปักที่เราต้องการใช้งานขึ้นมาค่ะ เมื่อลายที่เราเลือกค่ะ ถูกเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วเราคลิกที่ตัวลายของเราค่ะ จะสังเกตว่ามีตัวจุดสี่เหลี่ยมสีดำๆนะคะ อยู่รอบนอกของตัวลายนะคะ แล้วก็ตัวฝีเข็มทั้งหมดค่ะ ที่ถูกเลือกค่ะ จะแสดงเป็นสีชมพูนะคะ จากลายที่เปิดมาแล้วถูกกรุ๊ปแบบนี้ค่ะ จะหมายความว่าลายปักนั้นได้ถูกเซฟค่ะ มาเป็นกรุ๊ปทำให้เมื่อเราคลิกส่วนใดส่วนหนึ่งของลาย ก็จะเป็นการเลือกทั้งกรุ๊ปนั่นเองค่ะ ซึ่งในทางกลับกันนะคะ ถ้าเราเลือกลายปักขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วลายปักที่เราถูกเลือกขึ้นมาค่ะ เมื่อเราคลิกที่ตัวลายปักค่ะ อ่า เขาจะแสดงเฉพาะเป็นส่วนๆของตัวลายปักค่ะ นั่นก็หมายความว่าตอนที่เขาเซฟตัวลายปักค่ะ เขาเซฟมาเป็นแบบแยกกลุ่มไว้ค่ะ ในส่วนของแถบสีของด้ายที่อยู่ด้านล่างของหน้าจอนั้นค่ะ ก็จะโชว์เฉพาะสีที่มีอยู่ในลายปักของเราเท่านั้นค่ะ เรายังสามารถที่จะดูจำนวนตัวฝีเข็มนะคะ ของลายปักของเราหรือที่เรียกว่า stitch count ค่ะ ได้จากตัวเลขตรงนี้ด้วยค่ะ ทีนี้ค่ะ เราจะสร้างไฟล์ใหม่ค่ะ ด้วยการคลิกที่ตัว New Blank Design ค่ะ เขาก็จะเปิดตัวหน้าใหม่ขึ้นมาให้เราค่ะ แล้วก็ทำการเรียกลายปักเดิมนะคะ ด้วยคำสั่งค่ะ Insert Embroidery ตัวนี้ค่ะ เราก็เลือกลายปักเดิมของเราขึ้นมานะคะ คราวนี้ค่ะ เราจะสังเกตเห็นตัวแถบสีด้านล่างค่ะ เขาจะแสดงสีอื่นๆนะคะ นอกเหนือจากสีที่มีอยู่เฉพาะในตัวลายปักค่ะ เพื่อให้เราสามารถทำการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มสีได้ค่ะ เราสามารถยกเลิกการจัดกลุ่มโดยคลิกขวานะคะ ที่ตัวลายปักค่ะ แล้วเลือกคำสั่ง Ungroup ค่ะ ก็จะสามารถเลือกคลิกนะคะ ส่วนต่างๆของลายปักเพื่อการแก้ไขได้ค่ะ และเมื่อเรานะคะบันทึกตัวลายปักค่ะ แบบไม่กรุ๊ปแล้วนะคะ เมื่อเราเรียกลายปักขึ้นมาใช้งานค่ะ เขาก็จะแสดงแบบไม่กรุ๊ปมาให้เราค่ะ และเมื่อเราต้องการที่จะคลิกปิดตัวหน้าลายปักค่ะ ให้เราคลิกตัวกากบาทตัวนี้ได้เลยค่ะ